ทุกคนมาจ้ะวันนี้ฉันจะมาแนะนำเรื่องน่าอ่านที่ฉันยังไม่ได้อ่าน เรื่อง My Number One Bunny แกเรื่องเนี้ยฉันว่ามันเป็นแนวแบบ feel good feel ใจอะไรอย่างงี้เว้ยแล้วก็แบบเป็นเด็กมัธยมน่ารักใสๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีความแฟนตาซีนิดๆคืองี้เรื่องเนี้ยน้องนายเอกของเราอะชื่อว่าน้องบันนี่ ส่วนพระเอกของเราอะชื่อว่าเจิ้ง คือน้องบันนี่เนี่ยแบบเหมือนเป็นคนเรียนเก่งแล้วก็แบบทำอะไรก็ได้ที่หนึ่งมาตลอดเลยเว้ยจนอยู่มาวันหนึ่งเจิ้งเนี่ยย้ายเข้ามา แล้วก็มาแบบเหมือนแย่งตำแหน่งทุกอย่างของน้องบันนี่ไปเหมือนแบบว่าเรียนทั้งเรื่องเรียนเรื่องแบบกีฬาหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบ กลายเป็นที่หนึ่งแทนน้องบันนี่เว้ย น้องก็เลยแบบไม่ชอบหน้าแต่เจิ้งเนี่ยก็คือเหมือนแบบชอบน้องบันนี่มากแล้วก็แบบเหมือนแบบมาตามจีบอะไรเงี้ยแต่คือด้วยความที่น้องไม่ชอบหน้าไงน้องก็แบบอ่ะปฏิเสธไปอะไรเงี้ยแต่อยู่มาวันหนึ่งเว้ยคือน้องบันนี่อ่ะก็กลายเป็นกระต่ายแล้วเป็นกระต่ายของเจิ้ง อ่ะ เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปทุกคนก็ต้องไปตามอ่านกันนะคือเรื่องเนี้ยสั้นๆเองสิบเอ็ดตอนไปค่ะ ฉันยังไม่ได้อ่านแต่ว่าเดี๋ยวเออมันสั้นๆเองอ่ะเดี๋ยวถ้าฉันอ่านจบแล้วฉันจะมารีวิวอีกทีละกันไปค่ะ